มาดู What's in my makeup bag กันค่ะ คือแบบเป็นสีชมพูทั้งแท่งเลย ความ aesthetic ในวันนี้อาจจะลดลงไปแบบมากๆ <laughs> คือเหมาะมากๆสำหรับการใช้ everyday look ของคนที่เป็น cool tone นะคะ เป็นสีแดงที่เข้าได้กับทุกคนมากๆเลย คือสีตัวเนี้ยเขาจะออกแนวแบบ ชมพู cool tone ใครที่แบบว่าไม่ชอบอายไลเนอร์สีดำอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าก็ใช้สีน้ำตาลไม่รอดเหมือนกันลองตัวนี้ดูค่ะ อันนี้คนผิวมันอะจะต้อง love มากๆ 안녕 สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาดู What's in my makeup bag <laughs> ซึ่ง What's in my makeup bag ในวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางที่แบบว่าเกียร์เอาไว้ใช้ติดบ้านนะคะ ไม่ค่อยได้พกออกไปข้างนอกสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่องนี้เป็นกล่องแรกนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นกล่องเครื่องสำอางของ Flower Knows นะคะ ซึ่งแบบว่าจะพูดว่าเป็น makeup bag อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น makeup box นะคะทุกคน แต่อยากจะบอกว่าเกียร์ชอบน้องมากนะคะ คือแบบ น้องมีความแบบเป็นเจ้าหญิงสูงมาก น่ารักมากดูดิ คือนอกจากว่าเขาจะมีความเป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงแล้วว่าเปิดเข้ามาปุ๊บข้างในเขาก็เป็นกระจกแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็สามารถจุของได้เยอะมากเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง <laughs> ถ้าทุกคนรู้สึกว่าวันนี้แกแบบเหนื่อยๆอะไรแปลกๆอ่ะทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า วันนี้แกถ่ายงานเช้ามากค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พวก palette ตากันก่อนนะคะทุกคน ซึ่งจะบอกว่า3 palette เนี่ยคือ palette ที่เกียร์ชอบใช้มากๆ ก็จะมีเป็นของ Dasique นะคะ2ตลับ แล้วก็จะมีของ Romand อีก1ตลับนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารีวิวของ Romand กันก่อน palette ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นสี W03 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อว่า Dry Strawberry อะไรทำนองเนี้ย ซึ่งเกียอยากจะบอกว่าสีข้างในเขาอะจริงๆตอนซื้อมาใหม่ๆสีเขาจะอ่อนกว่านี้นะคะ แต่เหมือนกับว่าอันนี้ปล่อยทิ้งไว้นานแล้วแล้วน้องก็น่าจะหมดอายุแล้วนะคะทุกคน ปัจจุบันเกียร์ไม่ได้ใช้น้องแล้ว แต่ว่ามันเป็น palette ในใจเกียร์จริงๆเกียร์ก็เลยแบบ ยังเก็บเอาไว้อยู่นะคะ ซึ่งสีที่เกียร์ใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูเข้มข้างบนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นสี glitter เล็กๆตรงนี้นะคะคืออยากจะบอกว่า palette เนี้ยค่ะทุกคนคือเขาว่าออกแบบมาให้คนที่เป็น light summer โดยเฉพาะนะคะ ดังนั้นใครที่เป็น light summer น่าจะชอบ palette นี้มากๆ แล้วสีเขานะคะ อุ้ย ทุกคนคือแบบว่าเล็บเกียร์ฉีกนะคะ แล้วแบบความ aesthetic ในวันนี้อาจจะลดลงไปแบบมากๆ <laughs> สีเขาจะเป็นสีชมพูแบบ นมๆอ่อนๆแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นสี glitter นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า คือเกไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็น glitter ไหมเพราะว่า glitter เขาบางมากๆนะคะ แต่ว่า สีจริงๆมันสวยมากๆนะคะ คือตัวนี้ใครที่ชอบโทนสีแบบนมชมพูนะคะ จะต้องชอบมากๆ เพราะว่า เกียวก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมากๆ แล้วก็คิดว่าในอนาคตไม่แน่ใจอาจจะซื้อซ้ำหรือเปล่า มาต่อกันที่ palette ของ Dasique นะคะ ก็เกมอยู่2อันนะคะ อันนี้แกซื้อมาเป็นอันแรกนะคะ เป็นเบอร์ 13 นะคะทุกคนชื่อว่า Cool Blending แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คือเป็นของ Collection Romantic Blossom นะคะ ก็คือจะเป็นโทนซากุระซากุระสองตัวนี้คือเหมาะกับ cool tone ทั้งคู่เลยนะคะ เอ้ยต้องบอกก่อนว่าเครื่องสำอางส่วนใหญ่ของเกียมันจะเป็นออกแนว cool tone หน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะแกติดใช้ cool tone มากๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีติด warm ๆนิดนึงแล้ว ดังนั้นก็จะมีพวก neutral ขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ palette ตาของเกียคือมีแต่ cool tone ทั้งคู่เลยค่ะ อันแรกนะคะแกอยากจะแนะนำไปของ Cool Blending ตัวนี้คือเป็นตลับแรกที่แกซื้อของ Dasique แล้วตัวเนี้ยแกใช้ก่อนที่ Dasique จะเข้าไทยอีกนะคะ คือโทนสีแบบเนี้ยคือสามารถใช้ได้แบบในชีวิตประจำวันเลย แต่ว่าข้อเสียของ palette นี้ก็คือเขาจะไม่มี glitter ไม่มี shimmer นะคะ ก็จะมีแต่โทนสี matte ๆแบบนี้ คือเหมาะกับการเอามาลงสีพื้นมากๆ ก็คือเหมาะมากๆสำหรับการใช้ everyday look ของคนที่เป็น cool tone นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Romantic Blossom ตัวนี้ อันนี้โทนสีจะติดชมพูขึ้นมานะคะทุกคน แต่ว่า palette เนี้ยเขาจะแบบว่ามีความติดขาวขึ้นมามากๆ ตอนแรกแกนึกว่า palette เนี้ยจะมีความติด warm มากกว่านี้ แต่พอใช้แล้วคือลงผิวแกแล้วว่ามันติด cool มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่อยากจะแนะนำคือ glitter ของ Dasique เขาทำออกมาแบบ สวยมากๆ แล้วก็เห็นชัดกว่าตัว Romance นะคะ สาย glitter แล้วก็เป็นสาย light tone ตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆ สรุปแล้วนะคะ palette ตาที่แกมีอยู่ในช่วงนี้ก็คือมีอยู่ 3 อันนี้ แต่ว่าที่ใช้จริงๆมีแค่ตัวนี้นะคะ เพราะว่า 2 อันนี้แกซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็น่าจะหมดอายุไปนานแล้วค่ะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ใช้แค่ palette นี้ palette เดียวเลย เอาจริงๆที่มาทำ My Makeup Bag ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่า หนึ่งเลยคือมันมีเครื่องสำอางใหม่ๆที่แกรู้สึกว่าน่าสนใจเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าในอนาคตน่าจะได้มาอัปเดตอีก ดังนั้นก็เลยอยากจะมาอัปเดตของในกระเป๋าเครื่องสำอางในช่วงนี้ก่อนนะคะ ต่อมาก็จะเป็น cushion <laughs> ในวันนี้แกใช้เป็น S4 ตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้แกใช้เป็นสี 21 Ivory นะคะ ก็รู้สึกว่ามันพอดีผิวมากๆสำหรับคนที่มีผิวโทน neutral นะคะ เพราะว่าสีเขาไม่ติดชมพูมากจนเกินไป แล้วก็ไม่เหลืองมากจนเกินไปนะคะทุกคน แต่ว่าข้อเสียคือ ตลับมันแบบ <laughs> ตอนนี้มันงับไม่สนิทแล้วอะทุกคน แต่ว่านี่เกียวก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตลับซากุระของเกียวไหมนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตลับพิเศษนะคะทุกคน pre มาจากเกาหลีเนาะ อันนี้แบบที่ไทยเหมือนจะยังไม่มีนะ ตัวนี้แกเก็บเอาไว้เป็นแบบ finish matte ที่ไม่ matte มากจนเกินไป คือมันเป็น matte แต่มันเป็นผิวอะทุกคน คือมันเป็นผิวแบบสวยเลย แล้วตัวนี้แกแนะนำสำหรับคนที่เป็นผิวมันมากๆ เพราะว่าตอนแรกที่แกเอามาใช้อะค่ะทุกคน คือตอนนั้นอะลองใช้ครั้งแรกตอนบ่ายๆแล้วหน้ามันมากก็คือรอดนะคะทุกคน อันนี้คนผิวมันอะจะต้อง love มากๆ ส่วน cushion อีกตัวนึงก็คือจะเป็นของจอนแซมมูนตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น finish glow ที่สวยมาก ผิวเป็นผิวงานผิวที่เรียกว่างานผิวจริงๆ คือใครที่ลองหา cushion แล้วแต่ยังไม่ถูกใจแกแนะนำตัวนี้เลยตัวนี้คือตัวโปรดของเกียร์ แล้วสีที่แกใช้นะคะ คือสี N0 นะคะ สีนี้ไม่มีขายในไทยนะคะทุกคน เหมือนจะมีขายที่ Yes Style อะแต่ว่าแกไปซื้อมาจากแม่ค้าคนอื่นอีกทีนึงนะคะ คือทุกอย่างดีมาก พัฟดีมาก ตลับดีมาก สวยมาก ทุกอย่างดีมาก แต่ว่าข้อเสียคือสีของจองแซมูนเขาอะค่ะ สีจะไม่ค่อยตรงกับ cushion เกาหลีรุ่นอื่นนะคะ คือเหมือนสีเขาว่าจะเข้มกว่า cushion เกาหลีรุ่นอื่นนิดนึง แล้วก็เนื้อสีของเขาว่าจะมีความติดชมพูนิดนึงนะคะดังนั้นใครที่ผิวอมชมพูเกียก็แนะนำเป็นตัวนี้เลย คือมันฟิตผิวมากๆ ดังนั้นนะคะสองตัวนี้เกียแนะนำทั้งคู่ ใครชอบผิว matte เอาตัวนี้ ใครชอบผิว glow เอาตัวนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ผิวติดชมพูมากกว่าก็ลองตัวนี้ก่อน ส่วนใครที่ผิวมีความ neutral ไม่เหลืองไม่ชมพูเกียรู้สึกว่าตัวนี้โอเค มาต่อกันที่งานแก้มนะคะทุกคนอะเดี๋ยวเรามาเริ่มแบบครีมกันก่อนดีกว่า ช่วงนี้ชอบใช้มากเลยคือของ Canmake นะคะ วันนี้ก็ใช้2สีนี้ผสมกันเลยนะคะ ตัวแรกเป็นสี CL01 ก็คือเป็นสี Clear Red นะคะ แล้วก็มีสีเบอร์ใหม่เป็นสีเบอร์ 23 นะคะ 2 ตัวนี้ต่างกันนะคะทุกคนคือเนื้อเขาจะคนละเนื้อกัน เวลาดูอ่ะให้ดูรหัสสีนะคะ ถ้ามันขึ้นว่า CL แบบนี้คือจะเป็นสี clear ก็คือทาบนหน้าแล้วจะมีความ clear ๆใสๆนะคะ คือเกียชอบมากรุ่น clear แบบนี้ ส่วนเบอร์ 23 ตอนนี้เป็นสีใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยเลยนะคะ คือแบบเข้าไทยไวมาก ก็สีเขาจะเป็นสีออกแนวชมพูนม cool tone นะคะ คือตอนแรกแกเห็นในตลับอะแกนึกว่าสีจะออกแนว warm ๆกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าพอเอามาลงบนหน้าแล้วก็คือเหมือนเดิมเลยคือมันติด cool คือตรงนี้ทุกคนอาจจะต้องเอาไปหารด้วยเพราะว่าผิวแกมันมีความติดเย็นอยู่แล้วนะคะ อย่างตัวสี Clear Red ตัวนี้ จริงๆแล้วคือเขาเป็นสีแดงใสๆเลย แต่ว่าเวลาทาลงบนหน้าแล้วเขาจะผสมกับสีผิวของเรานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื้อเขามีความใสมากๆ ดังนั้นอันเนี้ยแกรู้สึกว่าเป็นสีแดงที่เข้าได้กับทุกคนมากๆเลยอุ้ยจิ้มมาเยอะมาก นี่นะคะทุกคนคือเขาจะเป็นสีแดงใสๆแบบนี้ ในขณะที่ตัวเบอร์ 23 สีใหม่ตัวนี้นะคะ เขาจะแบบมีความแบบเป็นเนื้อมูสนะคะทุกคนดังนั้นตัวนี้สีเขาจะมีความทึบกว่านะคะ นี่จะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเป็นชมพูแบบ cool tone เลยนะคะทุกคน สำหรับเกียแล้วว่าเกียชอบตัวสี CL01 มากกว่า เพราะว่ามันแบบมีความ clear นะคะ ลงบนหน้าแล้วว่ามีความฉ่ำ glow นะ แบบว่าในวันสบายๆ ไม่ต้องลงไฮไลท์เพิ่มก็คือใช้ตัวนี้ได้เลย blush cream อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็น Lily by Red ตัวนี้นะคะ อันนี้สีเบอร์ 02 นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่า Innocent Pink อันนี้คือสาวผิวเข้มสามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าสีเขาชัดมากๆ มาต่อกันที่ blush on แบบฝุ่นนะคะอันแรกเป็น Peripera ตัวนี้นะคะ อันนี้สีเบอร์ 12 นะคะ ตัวนี้แกชอบใช้มาก แต่ว่าน้องฮิตแพนไปแล้ว แล้วก็เป็นเฉดสี blush ที่แกชอบที่สุดตั้งแต่เคยใช้ blush on มา อาจจะฟังดูเวอร์ไปนิดนึงนะคะ แกชอบสีมาก แต่ว่าเนื้อเขาอาจจะมีความแป้งนิดนึงนะคะทุกคน คือสีเขาแบบจะอ่อนนะทุกคน อ่อนแบบอ่อนมาก แต่ว่ามันสวย แบบไม่มีคำไหนมาอธิบายแล้วนอกจากคำว่าสวยทุกคน มันแบบสวยน่ารักอะไรทำนองนี้นะคะ เอาจริงๆตัวเนี้ยก็ไม่แนะนำสำหรับสาวผิวเข้มเหมือนกัน เพราะว่าสีอ่อนมาก เพื่อนแกได้ใช้ cushion ประมาณสีเบอร์ 23 ปัดออกมาแล้วสีก็ไม่ค่อยออกนะคะ ดังนั้นแนะนำ 21 ขึ้นนะคะทุกคน ที่แบบว่าแกต้องบอกว่าตัวไหนสาวผิวเข้มใช้ได้ใช้ไม่ได้ หรือว่าสาวผิวอ่อนใช้แล้วสวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เพราะว่าแกไม่อยากให้ทุกคนซื้อตามแล้วมันผิดหวังอะอย่างเช่นตัวเนี้ยคือแกใช้แล้วสวยมาก แต่ว่า เพื่อนแกใช้แล้วปัดออกมาสีไม่ออกเลย คือตัว Peripera มันน่าจะหมดอายุแล้วดังนั้นตอนนี้แกก็เลยซื้อตัว Clinique มาใช้นะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 21 Ballerina Pop นะคะ อันนี้เป็นสีที่ฮิตมากๆในช่วงนี้เนาะ คือหลายคนใช้แล้วชอบมาก แต่สำหรับแกแล้วแกรู้สึกว่าสีสู้ตัว Peripera ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสีเขามันออกคนละโทนอะทุกคน อันนี้จะเป็นนมชมพูที่นมชมพูจริงๆ นมชมพู neutral ส่วนตัวนี้มันจะเป็นนมชมพูแบบ ติด cool tone และติดสว่าง ถ้าเนื้อสัมผัสอะแกชอบของ Clinique มากกว่านะคะ แต่ว่า ถ้าเรื่องสีแล้วอะ เกียจะชอบของตัวเพดิเปร่ามากกว่า คือสีตัวเนี้ยเขาจะออกแนวแบบ ชมพู cool tone คือมันสวยมากๆ แล้วเกียรู้สึกว่าถ้าใครผิวเหลืองกว่าเกียใช้แล้วน่าจะชอบมากๆนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย เนื้อสีเขามีความโปร่งแล้วเขาจะมาผสมกับสีผิวเราอีกทีนึง มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งนะคะ พูดถึงฝั่งเกาหลีไปเยอะและรอบนี้มาที่เครื่องสำอางจีนบ้างนะคะทุกคน อันนี้คือเป็นเบอร์2นะคะ เป็นของ Flower Knows นะคะ สวยมาก แต่ไม่เคยคิดจะใช้เลย ซื้อมาเก็บพูดว่าซื้อมาเก็บเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันสวย แล้วเขาปั๊มลายไว้สวยมาก ถ้าใช้ก็คือลายจะหายไปดังนั้น ซื้อมาเก็บสะสมนะคะชิ้นนี้ <laughs> คือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนจะมีทั้งเครื่องสำอางที่ใช้อยู่ปัจจุบัน เครื่องสำอางที่เก่าเก็บแต่ทิ้งไม่ลง แล้วก็เครื่องสำอางที่ซื้อมา เก็บเอาไว้เฉยๆ นะคะ อุ้ย อย่างอันนี้ลืมพูดไปเลย palette ตานะคะ อันนี้ก็ของ Flower Knows นะคะทุกคน อันนี้ก็คือสวยเหมือนกัน จริงๆตัวนี้ไม่ต้องเก็บก็ได้ เพราะว่าข้างในเขาใช้แล้วลายไม่หายนะคะ สี glitter สวยมาก แต่ว่าโทนสีเขาจะออกแนวแบบ แฟนตาซีนิดนึง ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ซื้อแบบ มาเก็บไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งอยากแต่งแฟนซีขึ้นมาก็จะได้หยิบตัวนี้มาใช้ได้เลย กลับมาที่ blush on นะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็น palette blush on ของ Dasique ตัวนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นสีเบอร์8นะ คือแบบดูสีบน palette มันก็น่ารัก ดูเป็นสีนมชมพูที่ถูกต้อง แต่ว่าแกรู้สึกว่าสีมันแป่นมาก <laughs> คืออย่างตรงเนี้ย ถ้ามันอยู่บนแก้ม มันคือนีออน มันจะไม่เหมือนกับพวกเครื่องสำอางแบบ ที่แบบติด base ขาวขุ่นๆ ที่มันจะออกนมๆ ว่าง่ายๆนะคะ ใครที่ถนัดสีตุ่นอะไม่แนะนำเลย อ้าวแก้มยังไม่หมด แก้มมีอีก2ตัวนะคะ ตอนแรกแกนึกว่าหมดแล้ว เอาจริงๆแกมี blush on เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้คือน่ารักมาก อันนี้เป็นของ Dasique นะคะ อันนี้เป็น blush on ที่แกได้แถมมานะ อันนี้คือเคยรีวิวเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแกแปะเอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นของเปียเบอร์7นะคะ อันนี้คือตอนแรกแกเห็นรีวิวของ Official คือน่ารักมาก มันชมพูนมสุดๆ แต่พอได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามัน ติดขาวเกินไปนะคะ คืออันนี้แกไม่ค่อยแนะนำเลยสำหรับใครที่ผิวเข้ม ไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันอ่อนมากและสว่างมากนะคะทุกคน อยากพูดเลยว่าแกเป็นคนที่ไม่มี contour เลยนะคะทุกคน อันนี้คือตลับเดียวที่มีและหมดอายุไปแล้ว ปัจจุบันก็คือ ไม่ค่อยได้ใช้ contour เลยนะคะ แกรู้สึกว่าแกเป็นคนที่เติมเงาลงหน้าแล้ว มันไม่ค่อยได้สวยขึ้นขนาดนั้นนะคะ ในลุค everyday look แกก็เลยไม่ได้แบบใช้ contour เลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีเป็นคอนซีลเลอร์สามหลุมของ The Saem ตัวนี้ อันนี้หลายคนน่าจะแบบเลื่องชื่อลือนามแบบมานานแล้วนะคะ ส่วนตัวแกใช้เบอร์ 03 แล้วใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็คือถือว่าสีโอเคเลย แต่ว่าใช้เป็น corrector ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แกรู้สึกว่าถ้าเป็น corrector อะเอามาลงแบบกลบใต้ตาอะไรอย่างเงี้ย สีเบอร์1ที่เข้มกว่าจะเหมาะกว่านะคะ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นฟองน้ำ Dasique ที่เอามาเก็บไว้นะคะ ซึ่งมันเลอะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเลอะไปแล้ว แล้วก็มีอันนี้นะคะ อันนี้เป็น primer ตัวทดลองคืออันนี้เขาส่งมาให้นะคะ แล้วก็มี glitter 2ตัว 3 ตัว 1เลย อันนี้เป็นของ Dasique นะคะ สีเบอร์2 อันนี้สีจะออกแนวไข่มุกนิดนึง คือเกมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็น glitter ในกล้องไหม เพราะว่าที่ถ่ายวันนี้แสงค่อนข้างบดนะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ นี่เป็นของ Flower Nose อันนี้เป็นสีทองนะคะ อันนี้แกซื้อมาในเซ็ตเนาะ แกรู้สึกว่าเนี้ยสีจะชัดกว่าเดซีมากๆ แล้วก็ตัวที่3นะคะ อันนี้ของ Romand อันนี้ได้แถมมานะคะ ตัวนี้เขาจะแบบว่ามีความแบบติด base ขาวกว่าตัวอื่นเนาะ พูดตามตรงเลยว่าพวก glitter แบบนี้แกไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแบบจะต้องเป็นลุคที่จัดเต็มนิดนึงอะทุกคน แล้วส่วนใหญ่ในช่วงนี้แกไม่ได้แต่งหน้าแบบจัดเต็มเลยนะคะ ดังนั้นพวก glitter พวกนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ด้วยความแบบเป็นสาว girly แบบเราอะคือมันเห็นอะไรเป็น glitter แล้วแบบมันอดใจซื้อไม่ได้จริงๆ เหลือในนี้แค่3ชิ้นนะคะ เดี๋ยวรีวิวแบบรวดเร็วเลย เพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ อันนี้พูดเลยว่าเสียดายมากที่ซื้อมานะคะ เป็นมาสคาร่าคิ้วของตัว Heroine Make อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้แย่เลย แต่ว่าที่เกียเสียดายเพราะว่าเกียไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่ปัดคิ้วอ่อนแล้วไม่ขึ้นนะคะสำหรับคนที่ contrast น้อยอยู่แล้ว พอมาใช้ปุ๊บน่าจะไม่เหลือ contrast เลย แล้วมันจะแบบไม่มีความสมดุลบนหน้านะคะ ดังนั้นใครจะซื้อก็ลองพิจารณาจาก feature หน้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตามเทรนด์ขนาดนั้น ต่อมานะคะอันนี้เป็น lip liner ของ Romand นะคะ สีเบอร์2 Dovey Pink นี่ อันนี้เขาจะมีลิปแล้วก็เป็นหัวแปรงในแท่งเดียวกันเลย อันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคนะใช้ดีเลย แต่ว่าอันเนี้ยเอาจริงๆไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าความขี้เกียจของเรานะคะ สีเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีเขาจะเป็นชมพูแบบเข้มๆนิดนึงนะคะทุกคนใครแบบตามหาแบบสีชมพูแบบออกแนวพีชพีชนิดนึงตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายในกล่องนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่ดัดขนตานะคะของ Canmake อันนี้แก pre มาจากญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมากคือแบบเป็นสีชมพูทั้งแท่งเลย มาต่อกันที่กระเป๋าใบนี้นะคะทุกคน ในกระเป๋าใบนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแปรงแต่งหน้านะคะ แต่ว่าก็จะมีเครื่องสำอางที่เป็นแท่งๆอยู่ อย่างเช่น อันนี้เป็นคอนซีลเลอร์แท่งของ Hourglass นะคะ ใครที่ชอบความปกปิดติดทน อะไรทำนองนี้ตัวนี้เหมาะนะคะ แต่รู้สึกว่าลงใต้ตาแล้วแอบมีแห้งนิดนึงนะคะ ดังนั้นใครผิวแห้งอ่ะ อาจจะต้องพินิจพิจารณานิดนึงถ้าจะเอามาลงใต้ตานะคะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้เป็นของ Heroine Make นะคะ เป็นมาสคาร่าปัดขนตานะคะ ซึ่งปกติเกมไม่ค่อยได้ปัดนะ แต่พอวันไหนจะปัดก็คือหยิบตัวนี้มาปัดเลยนะคะทุกคน เพราะว่าติดทนมาก เห็นว่าแพ็กเกจรุ่นนี้เขาน่ารักดีก็เลยซื้อมานะคะ แต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรเลย แต่ความติดทนคือแบบติดลืม ต่อมาพูดถึงอายไลเนอร์กันบ้างนะคะ อายไลเนอร์ที่เกใช้อยู่ใช้บ่อยเป็นประจำเป็นของ Judy Doll ตัวนี้นะคะ สีเบอร์ 04 อันนี้เขาจะเส้นเล็กมากนะคะทุกคน คือนอกจากจะเส้นเล็กแล้วคือสีละมุนมากๆ ใครที่แบบว่าไม่ชอบอายไลเนอร์สีดำอะไรทำนองเนี้ย แต่ว่าก็ใช้สีน้ำตาลไม่รอดเหมือนกัน ลองตัวนี้ดูค่ะ สวยมาก ต่อมาอันนี้เป็นของ Peripera นะคะ ตัวนี้เป็นตัววาด Dolly Eye สีเขาจะอ่อนๆนะคะทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นชัดสักเท่าไหร่ ซึ่งปัจจุบันเกียใช้จนแบบฝาน้องปิดไม่สนิทแล้ว ต่อมาเครื่องสำอางแท่งนะคะ ใครจะไปคิดว่าเกียเก็บอายแชโดว์ไว้กับพวกแปรงแต่งหน้า คือเขาว่าจะเป็น palette แท่งยาวแบบนี้นะคะ นี่เป็นของเปริเปล่าสีนี้นะคะ คือแนะนำเลยสำหรับสาวสปริงนะคะ คือสีแบบนี้คือแบบมันอ่อนละมุนมาก ใครที่แบบว่าถนัดโทนสีสว่าง แต่ว่าเบื่อสี cool tone แนะนำ palette นี้มากๆเกียชอบใช้มากนะคะ แล้วก็อันที่น่าสนใจอีกอันนึงนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นที่หนีบขนตาของชิเซโดนะคะ ตัวนี้เกียซื้อมาไว้นานมากแล้ว แล้วคือเขาจะเป็นแบบหัวเล็กๆแบบนี้ค่ะทุกคน คือมันสามารถเก็บแบบ หางตาหัวตาที่แบบตัวใหญ่ๆแบบนี้มันเข้าไม่ถึงนะคะ ก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้ ที่เหลือในนี้ก็จะเป็นแปรงแต่งหน้าทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คิดว่าอาจจะไม่พูดดีกว่าเพราะว่ามันเยอะมาก มาถึงชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของ Dior นะคะ อันนี้คือได้มาฟรีนะคะ เวลาเราซื้อเครื่องสำอางมาทางออนไลน์อ่ะเขาจะแถมตัวกระเป๋าตัวนี้ให้ตลอดนะคะ เหตุผลที่แกแยกจากกระเป๋าใบอื่นนะคะหนึ่งเลยก็คือน้องราคาแพงค่ะ แล้วสองก็คือวัสดุบางตัวนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือมันเป็นผ้านะคะ ถ้าแบบเอาไปเก็บกับเครื่องสำอางตัวอื่นมีโอกาสสูงมากที่น้องจะแบบถูกรบกวนถูกทำลายนะคะ ดังนั้นก็เลยแยกออกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะมีเครื่องสำอาง Dior ค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นแยกออกมาเป็นประเภท Dior อย่างเดียวอย่างเงี้ย ก็คือมันจำง่ายนะคะ ว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง อย่างอันนี้นะคะเป็น cushion ของ Dior นะคะ แต่ว่าอันนี้ใช้หมดแล้ว แต่ว่าตลับสวยมากทุกคน อันนี้คือแกแบบตั้งใจซื้อตลับแยกเลย อันนี้เป็นเคส limited ของปีที่แล้วนะคะ อย่างของคริสต์มาสปีนี้เขาก็ออกมาเป็นแนวแบบสีทองเหมือนกัน ดังนั้นใครสนใจก็ลองกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้ แล้วอีกอันนึงที่ใช้ดีไม่แพ้กันเลยก็คือ เป็น palette highlight ตัวนี้นะคะ อันนี้แกใช้เป็นเบอร์ 04 นะคะทุกคน palette สีเนี้ยคือช่างเกาหลีชอบใช้กันมาก และเกียร์ก็ชอบใช้มาก ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้แกไม่ได้งอกไฮไลท์ใหม่เลย เพราะว่าไฮไลท์เขาแบบสวยมากทุกคน คือจริงๆ คือพวกเครื่องสำอาง Dior แบบนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็ใครอยากไปดูตรงนี้เลย <laughs> มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายในกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็คือจะเป็น Maximizer นะคะของ Dior เบอร์ 005 อันนี้เป็นสี Shimmer Strawberry นะคะ คือเขาว่าจะมี shimmer อยู่ข้างในด้วย แล้วก็สีเขาว่าเห็นอย่างนี้มันค่อนข้างชัดนะคะ แต่ว่าสามารถทาบางๆได้นะ เพราะว่าเขาออกแนวแบบเป็น gloss นะคะทุกคน อย่างอันนี้ก็คือ blend แล้วได้สีประมาณนี้นะคะ วันนี้เกียก็ใช้ตัวนี้ทามานะคะ คือเกียมีคลิปรีวิว Dior ไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนั้นเราพูดว่าไม่ค่อยชอบตัวนี้เนาะ แต่ตอนนี้คือเกียร์กลับมาลองใช้น้องอีกครั้งนึงแล้วก็ปรากฏว่าชอบน้องเฉยเลยอะคือตัวนี้ทาบางๆแล้วสวยมากนะคะ ดังนั้นก็ขอแก้ต่างให้น้องนิดนึงเนาะ จากที่ไม่เคยชอบตอนนี้ชอบแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือเครื่องสำอางหมดแล้วนะคะทุกคน ไม่มีเหลือแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดที่แกมีอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางของแกในตอนนี้นะคะ แล้วถ้าถามว่าพวกลิปล่ะไปอยู่ไหน คือตั้งแต่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีลิปอยู่แท่งเดียวใช่ไหม เดี๋ยวแกพาไปดูค่ะ อันนี้เป็นคีย์บอร์ดนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเขามีฐานเอาไว้ใส่แบบพวก iPad อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเกียมาวางลิปไว้เพราะว่า iPad แกใส่เคสแล้วมันเอามาวางไม่ได้ แล้วแกก็รู้สึกว่าเอาลิปมาวางไว้แบบนี้มันใช้สะดวกมากค่ะทุกคน แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีวิวนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางเนาะ แล้วก็หน้าโต๊ะคอมตรงนี้ก็คือมีลิปเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนี่ก็คือทั้งหมดในกระเป๋าเครื่องสำอางของเกียร์ในวันนี้นะคะ ก็ใครชอบชิ้นไหนก็คือสามารถซื้อตามได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกียร์ก็ขอฝากช่องของเกียร์ไว้ด้วยนะคะทุกคน ใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้เกียร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะทุกคน วันนี้เกียร์ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย